สวัสดีครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าพี่หาวเนี่ยใช้กล้องค่อนข้างหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตลอดนะครับเพราะว่ามีหน้าที่จะต้องทำไอ้ ทดสอบกล้อง review กล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะประจำแล้วก็จะมี ส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่จะใช้กล้องพวก mirrorless เนี่ยในการ ที่บันทึกภาพนะครับไปรับลูกไป เดินเล่นกับแม่กิ๊กที่นู่นนี่นี่หรือว่าไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อยากจะพกกล้องเล็กๆเงี้ยไปติดตัวตลอดเวลาแล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ทีนี้ ก็ต้องมี กระเป๋าที่จะไว้ใส่กล้อง ไอ้กระเป๋าที่มันมีอยู่ทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยนะครับ พี่เหาไม่ค่อยชอบนะคือถ้าเป็นงานเป็นการโอเคไม่มีปัญหานะครับแบบพก DSLR ไปถ่ายงานโครงการอะไรเงี้ยพี่เหาก็เอาเป็น hard case เลยนะใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสล็อต ใส่เข้าไปนะครับหรือจะเป็น backpack ก็เป็นจริงเป็นจังอันนั้นคืองานนะครับแต่ทีนี้พอมันไม่เป็นงานเนี่ยเราไม่ต้องการอะไรที่มันหรูหราอลังการอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันไม่สะดวกนะครับในการ เอาไปใช้ในงานในชีวิตประจำวันพี่เหาก็เลยควานหากระเป๋ามานะควานหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือ ซื้อมาใช้เองเยอะแยะเลยอะเต็มไปหมดเลยนะครับมีตั้งแต่ใบละไม่กี่บาทนะครับจนใบละเหยียบหมื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เหาก็ลองซื้อมาใช้ แต่ก็ยังไม่ถูกใจนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ถูกใจนะครับมันเกือบถูกอะมันจะมีอะไรไม่ลงตัวสักเล็กน้อยก็เลยไม่ใช้มัน แต่ว่าเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่หาวก็ได้กระเป๋ามานะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าทางเอกสินเนี่ยเขาได้กระเป๋ามาเขารู้ว่าพี่หาวเป็นแบบไหนนะครับก็เลย เอารุ่นนี้เข้ามา <laughs> เพราะพี่หาวเชียร์บอกเฮ้ยเอารุ่นนี้เข้ามาสิอยากได้นะครับเห็นเขาก็เลยเอาเข้ามาแล้วก็รีบส่งมาให้พี่หาวลองพี่หาวก็ลองตั้ง 3-4 เดือนนะเขารีบแต่พี่หาวไม่รีบนะครับเพราะว่าอยากจะลองใช้ดูก่อนว่าเฮ้ยมัน work จริงเปล่าวะไม่ใช่แบบ มันใช้แล้วมันก็ไม่ถูกใจอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปมานะครับตอนนี้ถ้าใครเห็นพี่หาวเดินเล่นด็อกแดกด็อกแดกนะครับ ก็จะรู้ว่าพี่หาวเนี่ยจะสะพายกระเป๋า ตัวเนี้ยตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกระเป๋ากล้องจริงๆนะหน้าตามันไม่เหมือนกระเป๋ากล้องเลยแต่ว่ามันใช้งานในการใส่กล้องนะครับกระเป๋านี้นะครับเป็นยี่ห้อ Crumpler เดี๋ยวพี่หาวให้ดูก่อน นี่ นะครับยี่ห้อ Crumpler นะครับเป็นกระเป๋าใส่กล้องที่หน้าตาไม่เหมือนกระเป๋าใส่กล้องนะ เนี่ยนะครับหน้าตามันจะ ดู ชิคๆหน่อยนะครับชิคๆหน่อย แบนๆเห็นไหมครับมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นที่เปิดใส่กล้อง ตรงนี้นะครับดูเหมือนบางๆนะไม่น่าจะใส่ได้แต่ข้างในเนี่ยมันจะใส่ของได้ก็คือใส่กล้องได้ก็พี่หาวก็อย่างนี้สมมติอันนี้เป็น EOS M นะครับพี่หาวก็ใส่เข้าไปใช่ไหมครับใส่เลนส์เข้าไป จริงๆได้อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยพี่หาวไม่แนะนำว่าให้ใส่พร้อมกันเข้าไปเพราะว่ากระเป๋าตัวนี้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งของมันก็คือว่ามันจะมีสล็อตตัวแบ่งเนี่ยที่ถอดออกได้เนี่ยนะครับไอตัว partition เนี่ยอยู่แค่อันเดียวเองให้มาอันเดียวนะครับให้มาอันเดียว มันก็เลย ตายละถ้าใส่เลนส์ไปด้วยกันทำไมครับเลนส์มันก็จะกระทบกันนะครับเลนส์ก็จะมี รอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่หาวก็ไม่ชอบพี่หาวก็เลยต้องหาเนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่แต่อันนี้มันเป็นผ้าที่แถมมากับเลนส์ของฟูจินะอันนี้พี่หาวชอบมากเลยน่าจะมีขายนะอย่างเงี้ยใส่ถุงไปแล้วก็ม้วนอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไป จึ้งนะ เรียบร้อยนะครับด้านหน้าตรงนี้ จืดตรงนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนอ๋อนะตรงนี้นะครับพี่หาวก็จะใส่แบตเตอรี่นี่อย่างนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ จืดจืดนะครับใส่ได้เยอะแยะเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะนี่ตรงนี้ข้างหลังนี้นะครับสามารถใส่ของได้อีก นะครับพี่หาวก็ใส่กระดาษทิชชู่อะไรไปแล้วก็มีเป็นชั้นๆด้วยนะครับใส่ memory กล่องใส่ memory card อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้นะ นอกจากนั้นนะครับไอตัวนี้นะ มันมีข้างหลังตรงนี้จืดนี่ใส่ได้นะครับ นะก็ใส่แบบพวก แท็บเล็ตอะไรเล็กๆนะไม่ใช่รุ่นแบบโอ้ iPad อันนั้นใส่ไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมันจะใส่ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เวลา สะพายแล้ว ทำให้พี่หาวหน้าตาดีแค่ไหนนะครับรูปร่างหน้าตาดีแค่ไหนนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวสะพายให้ดู เป็นไงครับ แจ่มแมวเลยนะ เนี่ย มันแนบตัวเลย มันจะคล้ายๆกระเป๋าที่พวกแม่ค้าแม่อะไรตาม ริมถนนน่ะนะที่เขาคาดเอวอ่ะแต่นี้มันไม่คาดเอวมันจะขึ้นมา คล้องแบบนี้นะครับแล้วเวลาเดินถือนะครับพี่หาวมักจะเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้ นะมันจะพุงป่องนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนเดินเราไม่ต้องแน่นมากเราก็แขม่วพุงนิดนึงนะเราก็เดินออกไปเห็นไหมครับมันจะสบายสบายมากเลยแล้วก็มัน ง่ายอ่ะนะครับมันง่ายแล้วก็อย่างเงี้ยนะไม่หนักเลยนะครับไม่หนักเพราะว่าพวกนี้มันเป็นกล้อง mirrorless มันก็เบาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็ปึ๊บออกมาข้างหน้านะครับแล้วก็รูดซิปตรงนี้ จึ๊บนะครับดึงกล้องออกมาใช้ สะดวกมากนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ปิดไปนะ แล้วหน้าตามันเหมือนกระเป๋ากล้องที่ไหนอะไม่เหมือนเลยนะครับก็ใส่ได้สะดวกเนี่ย ว้าว นะ เนี่ยพี่หาวชอบมากเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นกระเป๋าของ Crumpler นะครับเป็นไอตัวตุ๊กตุ่นนะครับเป็นของออสเตรเลียเนี่ยแล้วก็ รุ่น Enthusiast นะครับ จริงๆตัวมันเนี่ยครับอันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับไซส์เล็กใช้จิ๋วนะครับ พี่หาวก็จะเอาไว้ใส่พวก ESM หรือเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับทีนี้ ถ้าใครอยากจะใส่กล้องใหญ่กว่านี้อย่างตัวเนี้ยมันก็พอที่จะใส่ไอตัว Fuji X-E1 ของพี่หาวได้นะครับพอที่จะใส่ได้นะครับแต่ว่ามันแน่นไปนิดนึงนะครับพี่หาวไม่ค่อยใช้ตัวนี้ใส่ XE1 พี่หาวจะเปลี่ยนใหม่ พี่หาวใส่อันนี้ นี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะเนี่ยไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกว่านี้นิดนึงนะครับเป็นขนาดกลางนะครับเวลาใส่ XE1 ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใส่ลงไป จึ๊บตรงนี้นะครับ เนี่ย partition เนี่ยเสียดายมากเลยมันมีอยู่อันเดียวมันน่าจะมีหลายๆอันแต่ไม่เป็นไรก็แก้ปัญหาอย่างที่พี่หาวทำนะครับตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ ปึ๊บนะแล้วก็จะใส่เลนส์ก็เอาเลนส์ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ถุง อย่างนี้ นะ แล้วก็ใส่เข้าไป คือมันจุใช้ได้นะมันจุใช้ได้นะครับมันจุใช้ได้แล้วก็มีสล็อตข้างในหลายอันนะครับใส่พวกการ์ดพวกอะไรได้นะครับอันนี้ใส่ ของเยอะๆใหญ่ๆได้เลยตรงนี้ก็ใส่พวกแบตเตอรี่พวก เครื่องชาร์จเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไปได้แท่นชาร์จเนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับพอใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบทรงแบบเหมือนกันอะแนบๆนะครับไม่ค่อย มีปัญหาอะไร เนี่ย พอใส่เข้าไปมันไม่เหมือนกระเป๋ากล้องแต่อันนี้เจ๋งอีกอย่างนึงนะครับคือไอ้ตรงนี้ขนาดใหญ่มากคือใส่ แบบพวก iPad mini หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่ได้สบายๆพี่หาวไม่แน่ใจว่า iPad มันใส่ได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะพอได้ ไม่แน่ใจไม่ใส่ดูอ่ะเดี๋ยวลองไปลองที่ร้านแล้วกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ย iPad mini สบายๆแล้วก็จริง อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ นะครับนี่ โอเคนะ หล่อเหมือนกันพี่หาวใส่อะไรก็หล่อนะเนี่ยถืออะไรก็หล่อครับดูดีเลยจริงๆอันนี้กระเป๋าไม่ได้ดูดีนะแต่ว่าคือ รูปร่างพี่หาวเนี่ยดีนะครับหุ่นดีแล้วก็หน้าตาดีด้วยเวลาถืออะไรมันก็ เป็นศักดิ์เป็นศรีกับสินค้านะครับนะ นี่ครับ เขาเลยชอบส่งมาให้พี่หาว review นะครับ อ่ะ ทีนี้ คำถามต้องมีแน่นอนนะครับว่า แล้ว DSLR ใส่ได้เปล่าใช่ป่ะ DSLR ไม่ work ว่ะ <laughs> นี่พี่หาวลองแล้วพยายามนะครับพยายามมากเลย คือถ้า DSLR ตัวเล็กๆเนี่ยมันก็พอจะโอเคถูไถนะครับแต่ว่า มันควรจะไปแบบเลนส์เดียวอ่ะคือเป็นเลนส์ติดกล้องอันเดียวนะครับอย่างนี้ 6D นะก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอใส่ลงไปเป็นไงครับ มันทำให้กระเป๋าเสียทรงนะมันทำให้กระเป๋าไม่น่ารัก นะคือมันปูดโปนแล้วเห็นไหมดูทรงมันดิ นะไม่ work นะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่คิดมากนะครับอยากเอาไปเลนส์เดียวนะครับชีวิตมีอยู่เลนส์เดียว นะครับ ซื้อ full frame มา 6D นะครับไม่มีเงินเหลือแล้วนะครับมีเลนส์ตัวเดียวใช้ นะครับ อย่างนี้พอได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยเอา partition เนี่ยออกนะครับแล้วก็ใส่ไปก็พอได้แต่พี่หาวก็ยังไม่ชอบอยู่ดีนะครับรู้สึกไม่ค่อย เนี่ยพอสะพายมันก็เหมือนเป็นเหลี่ยมๆอ่ะนะมันไม่แนว นะมันต้องเอาไว้ใส่พวก mirrorless ถึงจะ work นะครับแต่ว่าถ้าใครเอาไปใส่พี่หาวก็ไม่ได้มีปัญหานะเพราะมันไม่ใช่เงินพี่หาว นะครับก็แล้วแต่ นะแต่ว่าเนี่ยอันนี้มันดูไม่ค่อยเป็นทรงไม่ ตรงกับจุดประสงค์ของเราสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ย นะพี่หาวว่า DSLR นะไปซื้อรุ่นไอ ไม่ใช่รุ่น Enthusiast อันนี้ Enthusiast นะครับ DSLR นะไปซื้อรุ่นเนี้ย ไอ้ Million Dollar ที่พี่หาวเคย review อะนะเหมือนกันนะครับก็ถึงมันจะไม่ชิคเท่าไอ้ตัวนั้นนะแต่ว่ามันใส่ DSLR ได้โอเคกว่า เนี่ย ก็ยัง โอเคกว่ากระเป๋ากล้องทั่วๆไปอ่ะเพราะหน้าตามันไม่เหมือนนะครับ โอเค นี่นะ อันนี้พี่หาวก็เอามาแนะนำนะครับ หลังจากใช้งานไป 3-4 เดือนอันนี้ใช้งานจริงเลยนะพี่หาวไม่รีบ review เพราะว่าเขาส่งมานานแล้วล่ะนะครับไม่รู้ของหมดหรือยังนะแต่ว่าคือก็ลองไปหาดูนะครับน่าจะมีตามร้านทั่วๆไปหรือไม่ก็ถ้าร้านเนี่ย เห็น review พี่หาวนะครับก็ลองสั่งกับทางเอกสินดูนะครับเพราะว่าคิดว่าตัวนี้น่าจะโอเคเนื่องจากว่าคนที่ใช้กล้อง mirrorless เนี่ยจะประสบปัญหาอย่างพี่หาวเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับคือหากระเป๋าใส่ยากแล้วก็กระเป๋าที่มีอยู่มันไม่ค่อยคล่องตัวแต่ตัวนี้ คล่องตัวนะครับพี่หาวเอาไป ใช้งานในชีวิตประจำวันมาเยอะแยะมากมายแล้วไปเที่ยวไปอะไรเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ดูเป็นมิตรกับคนทั่วๆไปนะครับไม่ได้ดูว่ามันเป็นเหมือนกับกระเป๋ากล้องที่เราเคยเห็นกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูที นี่นะครับ ยี่ห้อ Crumpler นะครับ Enthusiast แล้วก็มีไซส์หลายไซส์นะครับอันนี้ไซส์เล็กไอ้เมื่อกี้ไซส์กลางแล้วก็มีไซส์ใหญ่แต่พี่ไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาหรือเปล่าจริงๆมีแบบเป้ด้วยนะแบบเป้ด้วยเป็นแบบสะพายแล้วก็ เป็นอะไรสลิงอ่ะนะครับแต่ว่าพี่หาวไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะก็เลยยังไม่ได้เอามา review นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับเผื่อใครมีปัญหากับไอตัวกระเป๋าใส่กล้อง mirrorless อยากได้ชิคๆแนวๆลองดูตัวนี้ว่าถูกใจหรือเปล่า โอเคครับสวัสดี